นี่เป็นเพียงภาพตัวอย่างของร้านก๋วยเตี๋ยวระเบียงลมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งผู้จัดทำเอามาดู เนื้อหาเพื่อเป็นแบบอย่าง ที่เราจะประยุกต์ใช้ในบ้านของเรา โดยการนำวัสดุเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็น ระเบียงเก่าประตูเก่า โต๊ะเก่าเก้าอี้เก่า โซลาร์เซลล์เก่าก็มาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องกินข้าว ห้องสัมมนาหรือว่าห้องรวมญาติมิตร ก็ทำทุกอย่างเพื่อให้มีความสุข ทำสิ่งที่เราชอบ ดูแล้วมันเพลินตาดี ครับ นี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของบ้านยางของร้าน ระเบียงลมนะครับ เป็นร้านที่ขาย ต้มเล้งอร่อยมากครับ นี่ก็เป็นการประยุกต์ใช้ไม้เก่าจากบ้านเก่าแล้วก็มาต่อเติมใหม่ ซึ่งอาจจะเสียค่าแรงพอสมควร แต่ก็ได้สิ่งที่เราชอบ โดยที่ไม้ทุกอย่างที่มาจากของเก่า ไม่สูญหาย เก็บมาใช้ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นที่สึกหรอแล้ว หรือว่าชิ้นที่ยังดีอยู่ กระจกก็ใช้กระจก สีช่องเล็กๆมาสร้างสีสันแต้มแต่งให้บ้านเรานะครับ บันได ก็ทำแบบเหยียบเต็มขา อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างของโฮมโปร ซึ่งผมเคยดูมาก่อนอันนี้ใช้วัสดุ เทียม ประยุกต์ใช้เนื่องจากไม้ค่อนข้างจะหายาก แต่ก็ต้องใช้ทุนสูง แต่ถ้าใครที่มีไม้อยู่แล้ว ก็แนะนำให้เป็น ทำบ้านไม้แต่ต้อง รู้จักวิธีกำจัดปลวก อาจจะเทเชลไลท์ ทุกหนึ่งเดือน หรืออย่างช้าสุดปีละสองครั้งคือหกเดือนครั้งหกเดือนครั้ง แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องทุกหนึ่งเดือน อันนี้ซีลหลังคานะครับ อันนี้คอกไก่ คอกล้อไก่ของปลัดนะครับ ซึ่งเราทำเตรียมเกษียณมีทั้งแพะแกะหมูวัวควายไก่ ต้องเป็นนายช่างเก่านะครับนายช่างอบตแล้วก็สอบได้เป็นรองปลัดแล้วก็เป็นปลัดนะครับ ก็มีวิธีดัดแปลง หลากหลายนะครับ ลอง
น่า
ดูและติดตามชมดูนะครับ
เวลาฝนตกก็ปิดเออ
สำหรับประหลัด โอ
แดดออกก็ปิด
้
แล้วก็เปิดรับลม
ปิดง่ายด้วย ดึงทีเดียวปิดหมดเลย <laughs>
เนี่ยเกลือ โอ้ ไม้ซ่อนไว้ซื่อๆ
โอ้
ไม้เลี้ยไม้แท่ง ซ่อนกันไว้ซ่อนเหลี่ยมกันซื่อๆเนาะ
อีกแล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ข้างบนพี่ <laughs> มันมีล้างอยู่ข้างบนเรียกว่า
อ๋อล้างลื่น
มันมีแล้ว นั่นละ ประเด็นสำคัญนะท้ายไว้ตรงนั้นนะมีไอเดียกัน
ล้างลื่นล้างลื่น
ไม่ได้ว่าก็ได้ แนวแนวกัน
แนวขั้นหมา
ชอบ พี วี ซี
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อ่านี่ก็อาจจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆ ที่เอาให้ท่านไป ใช้ ดัดแปลง ต่อเติมในสิ่งที่เรารักนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ